สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Movie Guru รายการเพื่อคนรักหนังเหมือนเราสองคนครับชาย เพราะเราสองคนนั้นจะมาช่วยคุณดูหนังเก่งขึ้นครับชายครับสุดสัปดาห์นี้นะครับต้องยอมรับว่าเป็นสุดสัปดาห์หยุดยาวจริงๆนะครับบางท่านนั้นอาจจะไปท่องเที่ยวพักผ่อนต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะครับแต่ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นมีภาพยนตร์เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ มากมายทีเดียวนะครับและแน่นอนในช่วง เอส เอฟ News ของเรานะครับเราก็ยังมีโปรโมชั่นเพื่อมาบอกกับแฟนๆมากมายเช่นกันท่านใดไปดูหนังนะครับแต่หลายคนก็อดไม่ได้กับการรับประทานป๊อปคอร์นครับซึ่งแน่นอนครับเครือ เอส เอฟ นั้นมีป๊อปคอร์นรสชาติอร่อยๆหลากหลายรสชาตินะครับแล้วก็ล่าสุดนะครับขอแนะนำรสชาติใหม่ที่หาทานที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขานะครับซึ่งเป็นรสชาติอะไรนั้นเดี๋ยวชายก็จะมาบอกกล่าวถึงคุณผู้ชมทางบ้านครับ
ใช่แล้วครับ และชายก็ยังจะมีภาพยนตร์ผจญภัยสุดลึกลับนะครับมาแนะนำกันอีกด้วยนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง Haunted Mansion นั่นเองครับเข้าฉายแล้วสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับซึ่งใครที่ยังไม่ได้ชมนะครับต้องลองไปชมกันที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ของเราให้ได้เลยนะครับและทาง เอส เอฟ ยังมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เป็นสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus อีกด้วยไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ในช่วง เอส เอฟ News ของเราเลยครับ
ช่วง เอส เอฟ News
โรงภาพยนตร์ เอส เอฟ เปิดประสบการณ์ความอร่อยกับป๊อปคอร์นรสชาติใหม่ไก่ทอดซอสยำปู ผสมผสานความอร่อยจากป๊อปคอร์นสุดพรีเมียมของ เอส เอฟ กับผงคลุกสูตรพิเศษจาก After Yum ให้ได้สัมผัสกับความนัวแบบครบทุกรส โดยในวันเปิดตัวป๊อปคอร์นรสชาติใหม่ไก่ทอดซอสยำปู เอส เอฟ และ After Yum นะครับได้จัดกิจกรรมพิเศษให้ทุกคนนะครับได้สัมผัสกับความอร่อยก่อนใครแบบป๊อปสดคลุกสด โดยเจ้าของร้าน After Yum นะครับคุณแต่งและคุณดุดดิวนะครับที่บริเวณหน้าร้าน After Yum สาขากรุงเทพครับใครที่อยากจะลิ้มลองความอร่อยแบบแซ่บนัวอย่างป๊อปคอร์นรสไก่ทอดซอสยำปูนะครับมีจำหน่ายแล้วตั้งแต่วันนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาทั่วประเทศครับและทาง Delivery หรือสั่งซื้อออนไลน์ผ่านทางช่องทาง เอส เอฟ Cinema ครับ
This mansion is unhinged.
แล้วสัปดาห์นี้นะครับชายก็จะพาคุณผู้ชมนะครับไปพบกับภาพยนตร์ผจญภัยสุดลึกลับและเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะใน Haunted Mansion ครับการย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านหลังใหม่ทำให้พวกเขาค้นพบว่าบ้านหลังนี้มีอะไรมากกว่าที่พวกเขาคิดพวกเขานะครับจึงต้องขอความช่วยเหลือไปยังนักบวชและผู้เชี่ยวชาญด้านวิญญาณพวกเขาจะทำอย่างไรต่อไปนั้นเอาใจช่วยพร้อมกันได้แล้ววันนี้ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขาครับ นอกจากนี้นะครับนักเรียนนักศึกษาที่เป็นสมาชิกบัตร เอส เอฟ Plus พลาดไม่ได้ครับเพราะว่าสามารถชมภาพยนตร์ Haunted Mansion ราคาเริ่มต้นเพียง หกสิบเก้า บาทสมัครฟรีไม่ต้องจ่ายรายเดือนพร้อม Plus Package ในราคาเพียง ยี่สิบ บาทจากราคาปกติ หนึ่งร้อย บาทโปรโมชั่น Plus Package ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพั ห้าร้อยหกสิบหก เพียงเท่านี้นะครับก็ดูหนังคุ้มๆ หรือว่าซื้อป๊อปคอร์นแบบจุกๆ ได้ แถม plus reward ได้ตั้งแต่เรื่องแรก คุ้มขนาดนี้ต้องมีไว้แล้วนะครับ สมัครได้ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นต้นไป ผ่านทางช่องทางแอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม หรือที่หน้าโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ ทุกสาขา เช็ครอบฉายซื้อตั๋วหนังง่ายๆที่แอปพลิเคชัน เอส เอฟ Cinema หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอฟ ซีนีมา ดอท คอม และ Facebook Fanpage เอส เอฟ Cinema รีบๆมาดูที่ เอส เอฟ เพราะโปรดีๆ รอคุณอยู่อีกเพียบ อยู่กันต่อในช่วง Movie Guru Highlight ของเรากันแล้วนะครับ
ใช่ครับ
สัปดาห์นี้ยังคงอัปเดตข่าวสารกันอย่างแน่นขนาดกันเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างหนังใหม่ๆที่ยังไม่ได้เข้าฉายรวมไปถึงคลิปและเบื้องหลังเด่นๆ ประจำสัปดาห์นี้ครับ
หากคุณผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ เราสองคนก็พร้อมเช่นกันในการนำคุณผู้ชมนั้นไปพบกับข่าวสารที่ฮอตที่สุดตัวอย่างที่ใหม่ที่สุดกับเราสองคนกันได้แล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Highlight ของเราครับ ช่วง Movie Guru Highlight
저는 이 아파트가 선택받았다, 뭐 그런 느낌을 받았습니다.
สัปดาห์นี้นะครับยังคงมีตัวอย่างภาพยนตร์ใหม่ๆที่น่าสนใจมาอัปเดตกันนะครับเริ่มกันกับตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่อง Concrete Utopia ครับภาพยนตร์ thriller หายนะที่เล่าเรื่องราวของมหาวิบัติแผ่นดินไหวนะครับที่ไม่ทราบสาเหตุถล่มเกาหลีใต้กลายเป็นซากเหลือเพียงฮวังกุงอพาร์ตเมนต์เท่านั้นนะครับที่เหลือรอดท่ามกลางซากนรกอพาร์ตเมนต์ตึกนี้นะครับจึงกลายเป็นทางรอดทางเดียวของมนุษยชาติใครที่ชอบภาพยนตร์แนวนี้นะครับรอชมกันได้ประมาณกลางเดือนสิงหาคมในโรงภาพยนตร์บ้านเราครับ
우리 아파트를 지키려면 주민들이 스스로 나서야 돼요.
มาต่อกันกับตัวอย่างของภาพยนตร์ไทยแนวแอคชั่นผจญภัยเรื่องอมตะพันสยอง Immortal Species ครับ เรื่องราวของกลุ่มนักศึกษาที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งต้องออกเดินทางผจญภัยเพื่อตามหาสมุนไพรอายุวัฒนะ ซึ่งขึ้นอยู่ในป่าดงดิบ แต่พวกเขาเนี่ยครับกลับต้องหนีตายจากจระเข้ที่ดุร้าย เตรียมตัวระทึกไปพร้อมกันได้ในเดือนกันยายนนี้ครับ
มันมาแล้ว มันมาแล้วไปเร็ว ไปดิ ไป
Sir, I don't understand.
That's glaringly apparent.
ปิดท้ายกันกับตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องใหม่ของ Alexander Payne ครับผู้กำกับจากเรื่อง Sideways และ The Descendants สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่า The Holdovers นักแสดงนำนะครับก็คือ Paul Giamatti ครับที่มารับบทเป็นอาจารย์จอมโหดของ Deerfield Academy เขาได้รับหน้าที่นะครับดูแลนักเรียนที่ไม่สามารถกลับบ้านได้ในช่วงคริสต์มาสนะครับเนื่องจากไม่มีครอบครัวนั่นเอง แล้วเขาก็ยังถูกบังคับให้ต้องรับมือกับออกัสนักเรียนที่ดื้อรั้นอีกด้วยครับภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าฉายในโรงภาพยนตร์บางแห่งที่ต่างประเทศปลายเดือนตุลาคม และฉายในวงกว้างทั่วโลกตั้งแต่วันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปครับ
You know that, right?
I find the world a bitter and complicated place, and it seems to feel the same way about me. I think you and I have this in common.
I don't think I've ever had a real family Christmas like this before. Thank you, Mary.
You're welcome.
History is not simply the study of the past, it is an explanation of the present.
See, when you say it that way and throw in some pornography, it's a lot easier to understand.
No matter what you are. I'd like to propose a toast to my two unlikely companions.
Are you trying to look down my shirt?
No. <laughs> Yes.
You're gonna get me fired. This is your Rubicon. Do not cross the Rubicon.
The Holdovers.
สนับสนุนโดยโรงภาพยนตร์ในเครือ เอส เอฟ
Hi, Barbie!
Hi, Ken! So, you can go back to your regular life, or you can know the truth about the universe. The choice is now yours.
The first one.
No. We'll do a redo. You're supposed to want to know.
I don't.
You have to want to know, okay? Do it again.
Barbie วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น